กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับช่อง TU22x2 นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับก็ อยากจะมาแบบ ระบายอะไรนิดนึงนะครับ ก็ที่มันผ่านมานะครับ ทางแฟนเพจเรานะครับก็มีแต่เด็กนะครับ ทักมาขอ ID นะครับซึ่งทุกคนก็รู้นะครับว่าพี่ไม่ได้สุ่ม ID แล้วนะครับก็ดูสิ นี่ครับมีแต่คนทักมานะครับ จนมีมาอยู่วันหนึ่งนะครับทุกคนมีน้องคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เด็กเกรียนที่ไหนนะครับ เขาได้ทักมาว่า ทักกับพี่ผมขอรหัส Free Fire หน่อยครับ ผมสัญญาถ้าพี่ให้ผมผมจะเป็นเด็กดีนะครับพี่นะนะนะรหัสไม่ตึงก็ได้ครับ ผมจะรอพี่ตอบนะครับ <laughs> นี่ครับดูเขาได้ทักมาในเพจพี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ทักพี่มาแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่พี่ปฏิเสธเลยครับว่าพี่ไม่มี ID แล้วนะครับ ก็มีแต่ ID พี่เองนะครับ ที่เป็น ID นี้นะครับทุกคน <laughs> ดู ID พี่ยังไม่ได้ตึงอะไรเลยนะทุกคนดูสิ ตึงที่ไหนอะ นี่ทุกคน <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่ ID ตึงอะไรเลยนะของพี่อะซึ่งพี่ก็เก็บไว้เล่นเองนะครับ น้องก็หลายๆคนก็น่าจะรู้นะ พี่เพิ่งจะเล่น Free Fire นะครับก็รหัสก็ไม่ได้เติมอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ น้องๆ ก็ แล้วพี่ก็ได้ตอบน้องเขาไปว่า พี่ไม่มีรหัสแล้วครับ แล้วเขาก็ยังตอบกลับมาอีกแล้วพี่ตอบไปขนาดนั้นแล้วเขาบอกว่า ผมอยากมีรหัสตึงๆ เล่นกับเพื่อนมั่งอะครับ พี่ได้ตอบไปอ๋อครับ น้องชาย <laughs> เขาก็ยังมาตะบี้ตะบัน ไปมาให้พี่สุ่มไอดีอีกนะครับเขาก็ได้บอกว่าพี่สุ่ม รหัสให้ผมหน่อยได้ไหมครับ <laughs> แล้วผมก็ได้ปัดเลยนะครับ ว่าบอกน้องไปเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ พี่ไม่ได้สุ่ม รหัสแล้วนะครับ น้องชายก็คือพี่ไม่ได้สุ่มมานานมากแล้วนะพี่ก็ไม่รู้จะไปสุ่มให้ยังไงนะครับ แล้วเขายังตอบกลับอีกนะครับนะครับ <laughs> นะครับ พี่โอ้โห สมแล้วพี่จะตอบไงอย่างนี้ <laughs> โอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นมานะครับ น้องเขาได้บอกว่า ผมมีงบ50 บาท พี่ช่วยสุ่มรหัสให้หน่อยนะครับ พี่ชายสุดหล่อโอ้โหพอผมไปเจอคำว่าสุดหล่อเท่านั้นแหละทุกคน ผมรู้สึกว่า50-50แล้ว เอ๊ะจะสุ่มดีหรือสุ่มหรือไม่สุ่มดี ผมก็ยังคิดอยู่ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่นะครับ ว่าจะสุ่มดีไหม นะครับทุกคน แล้วผมก็บอกว่าแต่พี่ไม่ได้สุ่มมานานแล้วนะครับ พี่ได้บอกน้องเขาไปอย่างนี้นะครับ แต่น้องเขาบอก แล้วน้องเขาได้บอกนะครับ พี่สุ่มให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับพี่ก็ได้ตัดสินใจนะครับ คิดอยู่พักใหญ่ ๆ เลยนะครับ พี่ก็ได้ตอบน้องเขากลับไปว่า ถ้าไม่ได้ห้ามมาร้องนะครับ ถ้าบอกว่าแล้วพี่ก็ได้บอกว่าการสุ่ม ID มันมีเกลือนะครับเขาก็บอกว่าโอเคครับพี่โอเค พี่ก็ได้ให้เบอร์ wallet พี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เขาได้โอนมานะครับ มา51 บาท <laughs> และ51 บาทนี้ยังไงทุกคนมันพีคมากทุกคนดู เรียบร้อยครับอีก1บาทให้โอ้โหอีก1บาทให้ทุกคน พี่จะรั่วเลยให้อีก1บาทให้เนี่ย <laughs> โอเคทุกคนเขาบอกว่าอีก1บาทให้โอเคขอบคุณมากน้องอีก1บาทนะครับ <laughs> พี่บอกเคน้องชาย พี่บอกเคน้องชาย ห้ามร้องนะยังไงเดี๋ยวพี่ทักไป เขาบอกว่าโอเคครับพี่ชายโอเคทุกคน ก็เขามีงบให้เรา50บาทนะครับเดี๋ยวพี่จะลองไปหาร้านดูละกันนะครับว่า50บาทนี้นะครับจะไปสามารถสุ่มร้านไหนได้มั่งนะครับทุกคนก็ หลายๆคนก็น่าได้ติดตามพี่อยู่นะครับว่าพี่ไม่ได้สุ่ม ID มานานแล้วนะครับก็ดูช่องนี่ทำแต่พวกกิจกรรม Free Fire หรืออะไรอย่างนี้นะครับหลายๆคนก็จะเห็นอยู่นะครับที่แรกพี่กะจะไม่ทำคลิปแล้วนะทุกคนแต่บังเอิญเอาหน่อยละกันนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการปล่อยช่องทิ้งไว้นานนะครับให้มันมีคอนเทนต์ลงด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวพี่ลองพาไปหาร้านสุ่มดูสัก1ร้านนะครับ50บาทนี้จะไปสามารถหา ID ให้น้องเขาได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะ หายเงิบนะครับ50บาทนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองไปหาร้านกันดูก่อนเลยนะครับทุกคนโอเคครับโอเคครับก็น้องเขามีงบมา50บาทนะครับร้าน FF Spin Shop น่าจะตอบโจทย์น้องที่สุดนะครับไปเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับพี่ได้พาเข้าสู่หน้าตู้แฟชั่นนะทุกคนน่าจะตอบโจทย์และ ID ตึงนะครับเพราะว่ามันมีแต่ของตึงๆนะครับน้องๆแล้วพี่นะครับก็ได้ทำการกดสุ่มมา1ครั้งครับในงบ50บาทนะครับทุกคนโอเคมาดูผลลัพธ์กัน นั่นแหละครับอย่างที่เลยครับทุกคนได้เป็น ID หมวก F มานะครับโอเคครับและพี่นะครับก็ได้ทำการมาดู ID นะครับเพื่อที่จะเอาไปล็อกอินเข้าสู่หน้าตัว ID เกมเพื่อที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้า ID เกมเลยดีกว่าครับโอเคครับทุกคนพี่ได้ทำการครับเอา ID เกมมาล็อกอิน เข้าสู่ตัว Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้เป็น ID หมวก F มาจริงๆนะครับแล้วก็เสื้อบอลไฟนะครับกางเกงชุดนอนนะครับทุกคนก็ ID นี้นะครับถือว่าเป็น ID ที่ตึงเหมือนกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวอาวุธต่างๆในเกมให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับไป โอเคนะครับก็การรีวิวก็เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับเด็กเกรียนคนนี้นะครับก็ได้ ID ไปแบบที่แบบไม่ต้องไปแบบเติมเพิ่มหรือว่าอะไรก็ถือว่าเป็น ID ที่ตึงอยู่แล้วนะครับก็ขอสนุกกับการเล่นเกมนะครับแต่รอบหน้าไม่เอาแล้วนะครับทักมาพี่สุ่มให้ไม่เอาแล้วนะครับน้องโอเคครับสำหรับ ID นี้นะครับก็ถือว่าตึงนะครับตึงเลยนะครับในงบ50 บาทที่น้องได้นะครับไม่เกลือนะครับ โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับก็รอบหน้าไม่เอาแล้วนะครับทักมาให้พี่สุ่มให้ไม่เอาแล้วนะครับย้ำว่าไม่เอาแล้วนะครับก็ครั้งสุดท้ายทุกคนก็โอเคขอให้เล่นเกม อย่างมีความสนุกสนานแล้วกันถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมีอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็คอยติดตามไว้ละกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มั่วโอเคทุกคนงงซิว่ากลับทำไมอีกนะครับก็อยากจะมาบอกอะไรทุกคนสักนิดนึงละกันนะครับก็อย่าไปหาสุ่มกันนะครับเพราะว่าการสุ่มโอกาสเกลือมันสูงมากเลยนะทุกคนที่พี่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความฟุกนะครับทุกคนก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเน็ตพี่ขึ้นแดงๆอย่างนี้นะพี่ใช้บายพาสต่างประเทศนะทุกคนมันก็เลยขึ้นแดงๆอย่างนี้นะครับแต่เล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับมันไม่ได้เป็นไรเลยนะทุกคนดูดิ โอเคทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยกันเนาะอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไปละ